หนูอยาก เลื่อนวันแต่งงานออกไปก่อน
ทำไมล่ะลูก
หนูยังไม่พร้อม
เอ้า ก็เห็นรักกันดีอยู่เลยนี่
มีปัญหาอะไรหรือเปล่า
ไม่ใช่อย่างที่คิด คือผิวพี่อะยังไม่พร้อม
อ๋อ
เฮ้ยช่วงนี้ทำงานหนักมากๆ มีแต่คนทักว่าโทรมขึ้นทุกวัน รู้สึกไม่มั่นใจสุดๆ
แม่เข้าใจแล้ว ชีวิตการเป็นผู้หญิงอะมันยากนะลูก ก็เลยต้องใช้
Positive ล็อกผิวสาว
ล็อกผิวสวย
Keep it lock Keep it ด้วย Positive ผิวเนียนลื่น
ผมเล็บแข็งแรง
Keep it lock Keep it positive
รู้ไหม Positive มีคอลลาเจนครบทุก type ที่ร่างกายต้องการเลยนะลูก
ทั้ง one two three four five and ten ได้ผลจริงๆเหรอคะแม่
ได้สิ คอลลาเจนเขามาจากญี่ปุ่น โมเลกุลเล็ก ดูดซึมดี
และมีส่วนผสมอะไรอีกคะแม่
มีคอลลาเจนที่ได้จากปลาทะเลน้ำลึกคือ
คอลลาเจนเปปไทด์ marine collagen hydrolyzed
และ
มันคือคอลลาเจนที่ได้
จากปลาแซลมอน
ผิวพรรณเปล่งปลั่งแบบนี้
เขามีวิตามินซี
ช่วยเสริมการดูดซึมดี
อ๋อ
และมีวิตามินบี
และมีวิตามินบี สอง
แม่ เบาได้เบา
โห ถ้าแม่จะผิวเด้ง ข้อต่อดีแบบนี้ เรารอดแล้ว
และผิวนุ่มลื่นที่เป็นดังฝันนำพาให้ฉันมาเจอกับ Positive และจากนี้ไปฉันจะไม่กลัวปัญหาใดๆเพราะฉันมี Positive Collagen ผิวสาว
ผิวเรียบเนียนลื่นชุ่มชื่นกระจ่างใส
Keep it ด้วย Positive Collagen ผิวเล็บข้อต่อแข็งแรง Keep it lock Keep it positive
Positive Collagen ล็อกผิว ผมเล็บเป๊ะสวย ข้อต่อดี ต้อง Keep it lock Keep it positive.
Positive.